วันนี้พอกันมาอีกนะค่ะ วันนี้กำลังจะพาไปจอบ ครูกอบนะอ่ะหรือบอกครูพาดอ่ะครูพาดเนาะสาขาร้อยเอ็ดแต่ว่าวันนี้กำลังจะพาไปเบิ่งว่าครูกอบก็เป็นเห็นหยังกุนๆอยู่ค่ะตามมาค่ะ ครูกอบเป็นหยังค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
เป็นหยังเนาะวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้มื้อนี้ กำลังสิเฮ็ดแปลงสาธิตครับของการลงเชื้อเห็ดระโงกนะครับ
โอ้ต้นหยังนี่
เห็ดระโงกแล้วก็เห็ดอ่าเผาะกับเห็ดไข่
อ๋อมันลงน้ำกันได้บ่ค่ะ
อัน ได้ครับ
โอ้ก็ดีแท้
อ่าลงน้ำกันได้ อันนี้เป็นต้นประดู่ครับ
อืม
ต้นประดู่เหมาะกับเห็ดระโงกอย่างยิ่งนะครับ อ่าเห็ดระโงกเห็ดอ่าพวกเห็ดระโงกเห็ดเผาะเห็ดไข่เห็ดก่อนะครับอ่าต้นประดู่
ค่ะ
ต้นยางนาก็ได้นะครับต้นตะเคียนก็ได้พวกที่เป็นอายุหลายๆนะครับแต่ที่ตรงนี้นะครับพอดีกำลังแสะเลยครับมาเบิ่งใกล้ๆเนาะ
เตรียมสถานที่แล้ว
อ่าเตรียมสถานที่นะครับ วิธีนะครับเฮาก็แสะรอบต้นนะครับ
จ้า
เฮาแสะรอบต้นให้มันเห็นหากฝอยครับมาเบิ่งหากฝอย
เห็นหน้าคอย
ครับเนี่ยหากฝอยของเขาครับเฮ็ดให้หากฝอยมันขาดนะครับเพื่อว่ามันจะ ดูดซับเชื้อนะครับดูดซับเชื้อเข้าไปนะครับผมอ่าแซะพอให้เห็นรากฝอย
อืม ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นเขาก็เตรียมเชื้อ มาหดเลยนะครับอ่า ตอนนี้หดแบบบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับเพราะว่าหมองนี้
สภาพดินเพิ่นดีแม่นบ่
อ่าสภาพดินเพิ่นดีปุ๋ยบ่บ่จำเป็นแล้ว
ค่ะ
นะครับอ่า
เม็ดดินดำดำเลยค่ะ
บัดนี้เฮาสิมีหัวเชื้อเห็ดระโงกเนาะครับ เพราะว่าทางฝุ่นมันก็ลงบ่ได้เนาะก็ขุดแค่หน้าเดียวนะครับเนาะปกติสิรอบต้น
โง่ จ้ะ ขอบคุณอันนี้มันค่าหยังคะค่าทอนไหม
นะครับ อ่า ค่าท่อนไม้ครับแต่ก็บ่เป็นหยังอันนี้สิใส่ประมาณสองลิตรนะครับเขาลงแบบหนาแน่นเลยนะครับเห็ดระโงก
อ่า แบบหวังผลเลย
ลิตรหนึ่งแล้วก็
กอกอแน่น
อ่าเห็ดเผาะ
เห็ดเผาะ
นะครับลิตรหนึ่ง
ๆค่ะ
นะครับ โอ้มื้อนี้มีคู่ผัดมาซอยนะครับ จัดเลยครับ เขย่าก้อนกินนะครับโอ้บ่แม่น เขย่าก่อนลง
สีมัน
บัวนะครับอ่า
สีมันหนากินหนากินนี่เนี่ย
สีมัน บ่แม่นยาบำรุงนะครับเด้อ
ไม่ใช่เฉพาะสีนะครับกลิ่นด้วยครับกลิ่น
กินก็ดี
กินก็ดี
มีแรงดึงดูด
อันนี้เห็ดเผาะนะครับเห็ดเผาะ
เหมาะกับละโงก
เปิดปุ๊บแมงวันมาปั๊บเลย
เห็ด
ของก็ดีจริง
เผาะกับละโงกนะครับ
ดึงดูด
เขาสิใส่แบบหนาแน่นเลยนะครับ
หวังผลค่ะเกิดเกิดอัดแน่นๆเลยเม็ดมันอ่ะดอกมันขึ้นแน่นๆเลย
ครับบัดนี้จะผู้ผัดซอยหดด้วยครับบัดนี้
โอ้ได้ค่ะได้ได้ได้
นะครับ อ่าบัดนี้ก็หด ลาดลงไปเลยครับให้ถึกเนื้อเห็ดนะครับเนาะเออให้ถึกหากไว้โอ้ย
นั่นไหนดู หลักหอยเลย
ไปทั่วแล้ว
อันนี้เขา นี่กับอัดแน่นๆเลยค่ะ
ครับ
โอ้ยพวกเกิดก็สิวางในเลยนี่แน่นป่ะนี่
เกิดได้ลูกเกิดได้ลูก
จีมกันขึ้นมาเลยนี่
<laughs> ครับ
จีมกันขึ้นมา
อ่าเมื่อลงเสร็จนะครับหลังจากนั้นเฮาก็ดินกลบเลย ถ้าผู้ใดมีปุ๋ยขี้งัวนะครับเขาก็ปุ๋ยขี้งัวใส่นะครับเนาะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ใส่นะครับ
ไป นี่ เอากระพุ้กกอบกับขายมันจริงค่ะกับพี่ด้วยเนาะ
เรา ก็ได้ขายอยู่มีอยู่ท่านผู้ใดสนใจก็สั่งเนาะครับเนาะอ่า
เออ ตั้งได้ค่ะ ตั้งได้
อ่ะดินกลบเลยครับบัดนี้ สุดยอดแล้วเด้อครับ
ระโงกระโงกระโงกกระเพาะ
อ่าละโงกกระเพาะ
มันจะแนวเสียบๆเนาะเว้าแล้วก็คืออยากเลย
เห็ดทองคำ ครับ
ซ้ำเนี่ยนึงอ่ะ
อ่า
อ๋อคือมาเฮ็ดไงปลูกผักอยู่บ้านเฮ็ดยากกว่านี้อีกโอ้ย
แม่นครับ อันนี้เป็นวิธีการลงน้ำเชื้อนะครับ ลงน้ำเชื้อเห็ด นะครับ สิ่งที่ควรห้ามข้อห้ามของมันนะครับ ต้องปราศจากสารเคมีนะครับ
ค่ะ
บ่ให้มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นครับ เห็ดบางชนิดแพ้น้ำหอมก็มีครับ นะเห็ดตับเต่าเห็ดหยังมู่นี่แหละนะครับปุ๋ยยูหลอกยูเรียห้ามเอามาใส่นะครับ อ่าหลังจากลงเสร็จแล้วก็หดน้ำประมาณสามอาทิตย์อาทิตย์ละสามเทื่อนะครับคันฝนตกก็บ่ต้องหดครับแค่นั้นเองง่ายสุดยอด แม่นบ่
ของก็ดีจริง
เออ
แว่วๆมาว่าเกิดบักคักบักแน่
ครับ แววๆมาเด้อครับเกิดบักคัก
พี่น้องทางละเอียดล่ะค่ะ
ครับครับผมพี่น้องทางร้อยเอ็ดเพิ่นว่า
ส่งภาพมาให้
เห็ดระโงกขึ้นเต็มเลย
เพิ่นยืนยันว่า
เดี๋ยวกะเอาไปเบิ่งเนาะ
เพิ่นยืนยันว่าเป็นของครูก๊อฟ
ของผมเองครับ
ของครูก๊อฟ
ของผมเอง
ค่ะ
<laughs> เสื้อดีครับ
ติดตามภาพ
ครับ
ค่ะ
ครับอ่ากะ พอสมควรนะครับเนาะพอสมควรคันผู้ใดสนใจนะครับเดี๋ยวสิทิมอ่าเบอร์โทรไลน์นะครับตอนนี้มีอยู่สิบหกสาขานะครับแต่ว่ามื้อนี้ครูพัดเพิ่นก็เป็นสาขาร้อยเอ็ดเพิ่นก็มา
ค่ะ ค่ะค่ะ
เรียนรู้นำ
เรียนรู้ก็จะได้บอกสิ่งดีๆกับพี่กับน้อง
เนาะครับ อ่า แม่นครับ
ค่ะ
ต้องเฝ้าลงเฝ้าเฮ็ดเฝ้าใส่
แม่น
นะครับ
บ่ฟ้าวตอนนี้ก็สิฟ้าวตอนใดแม่นบ่
ครับแม่นเพราะว่า
ผู้อื่นผู้อื่นลงมันปลูกสะออนของเพิ่นบ่ได้
<laughs> แม่นครับ
มัน <laughs> ใช่
สิซ่าก็เขาบ่ได้เด้
เราต้องสวนมีสวนเห็ดของเรา
อ่า ครับครับผมก็มันก็พอสมควรเนาะครับคลิปนี้ก็โอเคแล้วนะครับ
นะคะ ค่ะ
ต้องขอกล่าวคำว่าอำลาด้วยครับอ่าขอกล่าวคำว่าอำลาแต่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด ซับสไครบ์ เนี่ย
จ้า
นะครับแล้วก็ช่องน้องใหม่ของเฮาอีสานพามวลสาวอีสานพามวลจำซื้อก็บ่ได้ดอก
สาวอีสานพามวน ค่ะ
สาวอีสานพามวลนะครับก็เดี๋ยวก็ลองติดตามเพิ่นเบิ่งนะครับเพิ่นเป็นช่องคืนลูกใหม่กำลังมาแรง
มาใหม่เลย ค่ะ แต่มีความจริงใจ
ตึกสามชั้น สโลแกนว่าอะไรนะพึ่งได้พึ่งได้
เรื่องแล้ว
ลืมแล้วนะครับ จริงใจพึ่งได้นะครับ
อืมค่ะจริงใจจริงใจจริงใจจริงเต็มร้อย
จริงใจพึ่งได้ ครับ จังสันก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ